สวัสดีครับบริษัท A.S.P. Controller System นะครับผมวันนี้เราพามารีวิวแนะนำตู้ control นะครับผม เป็นตู้ control ที่ใช้ในการควบคุมแอร์นะครับเป็นระบบAHU นะครับผมตัวนี้จะคุมแอร์2ตัวนะครับ ขนาดก็ 150,000 BTU นะครับตามชื่อตู้ตรงนี้เลยนะครับผม เราจะคุมแอร์ นะครับ2ตัวเนี้ยนะครับในโชว์รูมลูกค้านะผมก็คือ จะเป็นโชว์รูม รถ นะครับที่ จะต้องมีพนักงานในการดูแลในการเปิดปิดแอร์เองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยดีไซน์ ระบบนะครับให้ง่ายในการใช้งานก็คือออกมาเป็นตู้นี้ นะครับ ง่ายๆเลยก็คือบิดสวิตช์ on ที่ตู้ปุ๊บแอร์ก็จะทำงานตามอุณหภูมิที่เรา set point เอาไว้ที่ตัว Temp Control ตัวนี้เลยนะครับระบบการทำงานเนี่ย นะครับจะทำงานแบบ2ตัว นะครับแอร์จะทำงานแบบ อิสระเลยนะครับตัวใครตัวมันเลยนะครับสามารถเปิด นะครับแอร์ตัว1หรือตัว2ก็ได้แต่ขึ้นอยู่กับการ เดินท่อ duct หรือเดินท่อระบบ การ วน นะครับในเรื่องของตัวการปล่อยท่อที่เป็นท่อความเย็นออกมาเนี่ย ถ้าเกิดเดินท่อแยกก็สามารถ control แยกคู่กันไปได้แต่ถ้าสมมุติว่าเราเดินท่อร่วมกันเนี่ย ก็ต้องเปิดพร้อมกัน2ตัวนะครับประมาณนี้เพื่อป้องกันไม่ให้การย้อนนะครับ หรือต้องมีระบบ เป็น ชัตเตอร์หรือ ช่องปิดอากาศไม่ให้วิ่งวนอีกตัวหนึ่งนะครับในกรณีเราเปิดตัวเดียวนะครับผม แต่ในการใช้งานเนี่ยเราก็เปิดคู่2ตัวอยู่แล้วนะครับผมในโชว์รูมนะครับต้องใช้2ตัวนะครับผมตัวนี้ นะครับจะใช้เซ็นเซอร์ที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเอาไปไว้ใน ห้อง return นะครับของ AHU นะผมเป็นการจับอุณหภูมิไหล วนนะครับวิ่งเข้าไปนะครับ มันจะมีตัว AHU ก็คือเราจะคุม AHU ก็คือ จะมีมอเตอร์พัดลมดูดอากาศหรือเป็นตัวเป่า อากาศออกมาเนี่ยจะใช้มอเตอร์อยู่ที่ประมาณ3แรงม้า นะครับหรือ 2.2 กิโลวัตต์ระบบไฟ3เฟสนะครับจ่ายเข้าไปนะครับผมแล้วก็ดูดอากาศเข้ามาเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ไปติดตั้ง นะครับในห้อง นะครับที่มันเป็นห้องของตัว AHU นั่นเอง นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเซ็นเซอร์จะมีให้2ตัวแยกกันเลยนะครับผมเพราะแอร์เรามี2ตัวจะใช้เซ็นเซอร์แยกกันนะครับเพราะว่าAHU เนี่ย มันอยู่กัน คนละ unit กันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเซ็นเซอร์ก็ต้องเอาไปไว้ จับอุณหภูมิเนี่ยของใครของมัน นะครับประมาณนี้ หน้าตู้นะครับผมก็จะมีไฟ3เฟสโชว์ให้ดูก็คือตัวนี้ RST ตัวนี้ก็คือไฟ3เฟสจ่ายเข้ามานะตอนนี้เราจ่ายไฟเข้าเบรกเกอร์เรียบร้อย ตัว temp control นะครับของแอร์ตัวที่1ก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม มันจะติดกรณีเราบิดไปที่ on นะครับผมเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็คือด้านล่าง จะมีหลอด off นะครับ standby อยู่ตลอด เราจะรู้เลยว่าตอนนี้มีไฟวิ่งเข้ามาก็คือ หลอดตัวนี้จะติดอยู่ตลอดก็คือมีไฟ3เฟสวิ่งเข้ามาปกตินะแล้วก็ standby พร้อมใช้งานก็คือจะมีหลอด off ติดอยู่แบบนี้ นะครับผมหลอด off ก็จะติดแบบนี้ก็คือ อยู่ในโหมดของการที่จะ พร้อมใช้งาน นะครับผมต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตัวนี้จะเป็น ขึ้นนะครับผมตัวนี้จะขึ้น3หลอดนะครับผมจะติด3หลอด off ก็จะติดตัวนี้ standby ก็คือตอนนี้เนี่ยพร้อมใช้งาน มีการจ่ายไฟเข้ามาในตู้เรียบร้อยครับผม ด้านล่างตัวนี้ นะครับก็จะมีอย่างที่บอกก็คือจะมีหลอด off มีหลอดมี run นะครับผมแล้วก็จะมี overload กรณีเกิดกระแสขัดข้องกับตัวมอเตอร์ AHU นะครับผม เกิด ใบพังใบพัดมีปัญหามอเตอร์มีปัญหาเนี่ยก็จะขึ้น overload ให้ หรือเกิดกระแสมันเกินผิดปกติก็จะขึ้น overload ตัวนี้แยกของใครของมันนะครับ ซึ่งเมื่อมันเกิด overload แล้วนะครับ มันก็ต้องมีคำสั่งนะครับผมคำสั่งตัวนี้ไปตัด CDU ตัวนี้ก็คือเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับผมตัวนี้จะมีคำสั่งไป จากตัว Temp Control ด้านบนตัวนี้ เมื่ออุณหภูมิที่เรา set point เอาไว้นะครับ เช่นถ้าเราต้องการให้ห้องเราเนี่ยอยู่ที่ 22 องศา ถ้ามันเกิน ปุ๊บ มันก็จะสั่งให้ คำสั่งเปิดไปสตาร์ท CDU หรือคอมเพรสเซอร์ของเราให้ทำงานขึ้นมานะครับสร้างความเย็นออกมา แล้วก็ ส่วน AHU เนี่ยจะทำงานตลอดจะ run อยู่ตลอด เป็นการดึงอากาศวนอากาศอยู่ตลอด นะครับ ตัวนี้ CDU ตัวนี้จะสัมพันธ์กับตัว Overload ของ AHU ถ้าเกิด AHU Overload เมื่อไหร่ก็ให้ไปตัดคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับผม คำสั่งของมันจะมีการตัดอัตโนมัติก็คือถ้าเกิด Overload เมื่อไหร่ จะต้องตัดคอมเพรสเซอร์ทันที นะครับ ส่วนคำสั่ง Temp Control ตัวนี้จะมาสั่งคอมเพรสเซอร์อย่างเดียวนะครับผม ส่วนถ้าเป็น AHU เราจะเปิด on ที่ตัวนี้เลย นะครับมอเตอร์ AHU จะเปิดตัวนี้จะแยกกัน ก็คือ คอมเพรสเซอร์เนี่ย จะใช้คำสั่งจากตัว Temp Control มาเป็นตัวสั่ง นะครับ ตัวย่อก็คือคอมเพรสเซอร์เนี่ยตัวย่อก็คือตัวนี้ เป็น CDU ตัวนี้นะครับ การ on นะครับพอ on ปุ๊บ หน้าจอก็จะติดขึ้นมาเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับผม นี่นะครับก็คือถ้าเราเดินมาปุ๊บเรา เช็คโวลต์เช็คอะไรเสร็จแล้ว ระบบการทำงานปกติดีนะครับในการจ่ายไฟครั้งแรกก็สามารถที่ทำการเปิด on ได้เลยนะครับ เปิดปุ๊บ นะครับตอนนี้ก็อุณหภูมิในห้องออฟฟิศของเราก็อยู่ที่ประมาณ 25 องศานะครับผมมันก็จะโชว์นะครับจากตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็จับได้มันก็จะโชว์สัญญาณเซ็นเซอร์เรามีมาให้ประมาณสายประมาณ 8 เมตรนะครับผมขึ้นอยู่กับหน้างานลูกค้านะครับ ตัวนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ 25 นะครับ จะขึ้น run เลย run เลยนั่นหมายถึงว่าไฟ3เฟสที่วิ่งไปเนี่ยก็จะไปจ่ายให้กับตัวมอเตอร์พัดลมของ AHU ทำงานเลยนะครับ แต่ว่าคอมเพรสเซอร์จะยังไม่ทำงาน ก็ขึ้นอยู่กับการ set point ของเราตรงนี้ นะครับผมเหมือนกัน 2 ตัวเหมือนกันเลย ถ้าเราเดินมาปุ๊บเราต้องเปิด 2 ตัวคู่กันแบบนี้ นะครับเซนเซอร์ของใครของมันมันก็จะจับอุณหภูมินะครับประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ในเรื่องของการทำงานของระบบเนี่ยเราก็ต้องมาเซตค่า set point นะผม set point ของตัวนี้ เราต้องการให้ห้องของเราเนี่ยอุณหภูมิ อยู่ที่เท่าไหร่ เราก็มากดเซตตัวนี้นะครับปุ่มนี้นะผมกดค้าง นะครับผมมันจะขึ้นเซต1ตัวนี้ขึ้นมาเรากดลูกศรขึ้นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ 30 อุณหภูมิในห้องเราตอนนี้อยู่ที่ 25 ที่มันจับได้ แต่เราตั้งเอาไว้เนี่ยห้ามเกิน 30 เพราะฉะนั้นมันก็เลยยังไม่ทำงานนะครับ เราสามารถปรับลดลงมาที่ 28 ได้นะผมคืออยู่ที่ 28 นะครับ ก็ปรับลดลงมาตัวนี้ 28 ตัวนี้มันจะมีการ ตั้งค่า บวกลบเก็บเอาไว้อยู่ที่ 2 องศา ถ้าเราตั้งไว้ 28 เนี่ย นะครับ ก็ต้องบวกไปอีก 2 ถึงจะทำงานนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้ ตัว คอมเพรสเซอร์เราหรือ CDU ของเราเนี่ยทำงานตัดต่อตัดต่ออยู่ตลอดนะครับ ให้มันนะมี ค่าหน่วงเอาไว้สัก 2 องศานะครับประมาณนี้นะผม เหมือนกันตัวนี้ เราก็จะปรับเซตค่าให้อยู่ที่ 28 เหมือนกัน ครับปรับลดลงมา 28 บวก 2 ก็เป็น 30 นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ เราก็กดตัวนี้พอตั้งเสร็จกดตัวนี้ปุ๊บมันจะจำค่า โอเคประมาณนี้นะผมคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูมา test กันว่าระบบ เดี๋ยวเราจะมีฮีตเตอร์มาเป่าเพื่อ test ดูว่า CDU มันทำงานไหม นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดตู้เข้าไปดูอุปกรณ์ภายในกันบ้าง ตู้ตัวนี้เป็นตู้เหล็กนะครับ ออกแบบมาให้ กันฝุ่นนะครับผมกันฝุ่นกันน้ำได้ นะครับ สามารถ โดนละอองน้ำได้นะครับ เป็นตู้กันน้ำแบบหนึ่งชั้นนะครับผม ตัวนี้นะเปิดมาตัวนี้เลยก็จะเห็นว่ามีการ wiring control นะครับผมเก็บสายลงรางต่างๆ ตรงนี้ นะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะผมมีระบบ ground link ถึงฝาตู้นะครับผม มาด้านในตรงนี้เลยก็จะมี เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะผมตอนนี้เนี่ยเราเอา ไฟ main เนี่ยมาเข้าตรงนี้ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะผม คือเราจะมี busbar ด้านบนตรงนี้เป็น RST ด้านบนนะครับสังเกตตรงนี้นะผม ไฟ main ของลูกค้าเนี่ยดึงมาเนี่ยก็มาเข้าที่ busbar ด้านบนตรงนี้เลย นะครับผมก็คือมาเข้า RST แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมี neutral นะครับ bar neutral มี bar ground อยู่ข้างๆ ตรงนี้ นะครับ นี่นะผม บาร์ตัวนี้ก็คือเราสามารถถอดอะคริลิกก็คือถอดตัวนี้เราจะมีแผ่นอะคริลิกปิดเอาไว้เพื่อ ป้องกัน อันตรายที่บางคนอาจจะเอามือไปโดนหรืออะไรพวกนี้เราก็จะมีแผ่นอะคริลิกที่ติดสติ๊กเกอร์ว่ากระแสไฟฟ้าให้ระวังตัวนี้นะผมเอาไว้ตัวนี้นะเป็นแผ่นอะคริลิก เราก็เอาไฟ3เฟสมาเข้าที่น็อต terminal น็อตของ busbar ด้านบนได้เลยนะครับจะมี RST ครับบอกอยู่ นะครับผมถัดมาตัวนี้ก็คือด้านขวาเนี่ยที่เราลิงก์สายมาอยู่ตอนนี้เนี่ยเราต้องเจาะออกไปนะครับผมเจาะออกไปแล้วก็เดินสายอาจจะเจาะออกไปข้างตู้ตรงนี้ ก็จะมี ในส่วนของการลิงก์สายก็คือตัวนี้ นะครับก็จะเป็นเซนเซอร์ตัวที่1และตัวที่เซนเซอร์ตัวที่2นะครับผมก็จะมีเขียน mark บอกอยู่นะครับสังเกตตัวนี้นะครับผมจะมี mark บอกอยู่นะครับ สายก็คือเข้าให้ตรงตาม wire mark ของตัวสายมันจะมีเขียนบอกอยู่ทุกอย่าง เดี๋ยวขยับไปใกล้ๆ ตัวนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับผมก็คือ นี่นะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ตอนเราถอดไปเนี่ยเราก็เอามาเข้าเนี่ยเราก็เข้าให้ตรงมันจะมี mark เข้าสายให้ตรงกันนะครับ mark บวก5โวลต์ก็ต้องเข้าให้ตรง5โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับ busbar นะครับอาจจะเห็นไม่ชัดเมื่อสักครู่นี้ busbar จะอยู่ข้างในตัวนี้ก็เอา สาย main ของลูกค้าเนี่ยนะผมมาเข้าที่น็อตตัวนี้ได้เลยนะครับ3ตัวนี้แล้วก็จะมีด้านล่างมี neutral ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกาว ก็จะมีมาทั้งหมด5เส้นก็มาเข้าตรงนี้ได้เลย นะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยที่เราลิงก์สายตัวนี้เอาไว้นะเพื่อ test จ่ายไฟให้ลูกค้านะครับเราไม่ได้ไปเข้าที่ busbar เราก็เลยมาเข้าที่หัวของ control เลยนะผมเพื่อ test ให้ดูเบื้องต้นนะครับเรายังไม่ได้จ่าย power เราแค่ test control อย่างเดียว นะครับเห็นสายตัวนี้ที่วิ่งมาเนี่ยเราเอามาเพื่อทำการ test ตู้ให้ลูกค้าดูนะผม ตัวนี้เนี่ย คราวนี้เมื่อเราเข้าสายอะไรเรียบร้อยแล้ว ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น เบรกเกอร์ main ตัวที่1นะครับซึ่ง ก็จะคุมในเรื่องของ AHU นะครับผม ที่เป็นมอเตอร์พัดลมเนี่ยขนาด3แรงม้าเนี่ยตัวที่1อยู่ตรงนี้ ตัวที่2อยู่ตรงนี้นะผมเบรกเกอร์แยกของใครของมัน นะครับด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นของใครของมันก็คือตัวนี้จะเป็นของ AHU ตัวที่1 AHU ตัวที่2นะครับผม เบรกเกอร์ control มีเบรกเกอร์ control ตัวนี้ให้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น phase protection ป้องกันในเรื่องของ ไฟตกไฟเกิน นะครับไฟขาดเฟส unbalance เฟสต่างๆตัวนี้มีให้หมดเลย phase loss ต่างๆพวกนี้นะตัวนี้มันมีให้เช็คแรงดันให้หมดเพื่อป้องกัน ไม่ให้ไฟ3เฟสเนี่ยถ้ามันหายไป1เฟสหรือไฟตกไป1เฟสหรือมีปัญหาเนี่ย นะครับผม มอเตอร์เราจะไหม้ทันทีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีระบบป้องกันตรวจจับให้เรา นะครับให้ตรวจจับได้ปุ๊บก็จะสั่งตัดการทำงานในกรณีเกิดกระแสหรือแรงดันผิดปกติ กระแสก็จะใช้ตัว overload ตัวนี้เป็นตัวตรวจจับนะครับตัดการทำงานเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็น แรงดันก็จะใช้ตัว phase protection หรือตัว วัดโวลต์ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นการตรวจเช็คแรงดันให้เราก่อนจ่ายไฟ control ให้เรานะครับ ส่วนด้านล่าง ตัวนี้ก็คือ เอาสายมาเข้านะครับ ก็จะมีเขียนบอกตรงนี้เดี๋ยวซูมเข้าไปดู นี่นะครับผมก็จะมี AHU output AHU 1นะครับ RST กาว ตัวนี้คือ CDU CDU ก็คือตัวที่เราจะต้อง ทำการ นะครับ ต่อ มี2เส้นตรงนี้ control ตัวนี้เนี่ยวิ่งไปที่ตัว CDU หรือตัว compressor นะครับ unit ของเราตัวนั้นเนี่ย มันจะต้องไปสั่ง start com นะครับ ก็จะใช้สัญญาณชุดนี้วิ่งออกไปนะครับของใครของมัน ตัวนี้ก็มีนะครับ AHU ตัวนี้ต่อเข้าไปที่ ตัว พัดลมนะครับชุดนี้นะผม AHU ตัวนี้ก็จะเป็น RST นะต่อไปตัวพัดลม3แรงม้า3เฟสตัวนี้ แล้วก็สัญญาณนะครับมีเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็น CDU 2 CDU 2 ก็คือคอมเพรสเซอร์ตัวที่2นะครับมีสัญญาณไปสั่ง trig magnetic ลูกค้าเขามี magnetic อยู่นะครับในตัวของ ตัว CDU เนี่ยตัวคอมเนี่ยเขาจะมี magnetic ของเขาอยู่นะครับ เราเอาคำสั่งไปสั่งอย่างเดียว แล้วก็ ระบบ3เฟสของเขาก็จะทำงานนะครับ magnetic เขาทำงานก็จะจ่ายไฟให้กับคอมเพรสเซอร์ของเขาในระบบแยกกันคนละชุดกัน ประมาณนี้ ลักษณะการทำงานเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันทำงานยังไงบ้างครับผม โอเค เดี๋ยว มาดูที่หน้าตู้กัน หน้าตู้ นะครับ หน้าตู้ตัวนี้ก็ อย่างแรกสมมุติว่าเรา จ่ายไฟเข้ามาเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นเลยเนี่ย ปิดตัวนี้ไปก่อนเลย ครับปิดไปก่อนเลยก็คือ จ่ายไฟเข้าตัวมี busbar เรียบร้อย on breaker power ขึ้น on control ขึ้นไล่ขึ้นนะครับผมไล่ขึ้นเนี่ยหน้าตู้ก็จะหลอดก็จะโชว์ขึ้นไปทีละหลอด เดี๋ยวเราให้ดูไปด้วย ครับ ตัวนี้เมื่อเรา เปิดหลอดมาหลอดเดียวนะครับเบรกเกอร์ตัวเดียวหลอดก็จะติดหลอดเดียวประมาณนี้ ถ้าเรา on breaker ขึ้นไป ตัวที่2นะครับหลอด S ก็จะติดขึ้นมา เปิด 4 ขึ้นไปปุ๊บตอนนี้ ครบนะครับแรงดันมาครบแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับโวลต์มันได้ปุ๊บเนี่ย มันเช็คโวลต์ก่อน พอมันเช็คโวลต์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะจ่ายไฟให้เราก็คือ on ตัวนี้ ตอนนี้ พอมันจ่ายไฟให้เราปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นหลอด off ตัวนี้ standby พร้อมใช้งาน นะครับผมคราวนี้ก็ มาดูกันก็คือถ้าสมมุติว่าเรา manual AHU นะครับ manual ก็คือ เปิด นะครับผม มันจะเป็น manual เปิดโดย สั่งแบบ on เลย on ปุ๊บทุกอย่างจะทำงานอัตโนมัติทุกอย่างเลย จะเข้าฟังก์ชัน auto ไปเลยนะครับ AHU ก็เปิดปุ๊บเนี่ย ไฟก็จะติดจอก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ AHU ทำงาน AHU ทำงานปุ๊บไฟก็ต้องวิ่งมา ไฟมันก็ต้องวิ่งมาที่ตัวด้านล่าง นะครับผมไปจ่ายให้ AHU นะครับผมเดี๋ยวเราดูกันไปทีละตัว ด้านล่างตรงนี้มันก็ต้องมีไฟนะครับมีไฟก็จะวิ่งมาตรงนี้ นะครับผมตัวนี้เรามี test lamp วัด ตอนนี้เนี่ยไฟวิ่งมาแล้ว นะครับคำสั่ง นะครับผมคำสั่งมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็คือเราจะเห็นโวลต์เลยนะครับเห็นไฟวิ่งมาตัวนี้ RST นี่นะครับ ส่วนคำสั่งตัว CDU เนี่ยยังไม่ออกมานะครับ ตอนนี้พัดลมทำงานพัดลมคอยล์เย็นทำงานแล้ว แต่ว่าตัวคอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงาน เพราะว่า ตัว temp ยังไม่สั่ง นะครับ ตอนนี้ก็ได้แต่มีลมออกมาอย่างเดียวนะครับผมประมาณนี้เหมือนกัน on ตัวนี้เข้าไป ตัวที่2นะครับผมเปิดตัวที่2ก่อนนะครับ เปิดตัวที่2เข้าไปปุ๊บขึ้น run นะครับเปลี่ยนจาก off มาเป็น run เหมือนกัน ตอนนี้ก็จะมีไฟวิ่งมา3เฟสตัวนี้นะครับจ่ายให้กับพัดลม นะครับ3เฟสตัวนี้ จ่ายให้กับตัวพัดลม AHU ของเรานะครับผมเป็นคอยล์เย็นนะครับผมพัดลมคอยล์เย็นก็คือตัว AHU ตัวนี้นั่นเอง แล้วก็คราวนี้เนี่ยคำสั่งที่จะสั่งให้ ความเย็นมันออกมาหรือสร้างความเย็นได้ก็คือ CDU ตัวนี้ก็คือคอมเพรสเซอร์มันต้องมีคำสั่งตัวนี้ออกไปจากตัวนี้นะครับ control ตัวนี้จะต้องวิ่งออกไปสั่ง เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีฮีเตอร์ เดี๋ยวเราก็จะใช้ฮีเตอร์ตัวนี้ นะครับผมใช้ฮีเตอร์ตัวนี้มาเป็นตัว เหมือนกับหลอกมันว่าอุณหภูมิเนี่ยมันสูงนะครับผม อุณหภูมิมันสูงเราก็จะใช้ฮีเตอร์เนี่ยเป่าเข้าไป นี่นะเดี๋ยวเราเอาตัวเซ็นเซอร์มาตรงนี้ ให้ชัดนิดนึง โอเค ตรงนี้ปุ๊บ เซ็นเซอร์2ตัวเซ็นเซอร์2ตัวนี้ นะครับผมเซ็นเซอร์2ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราใช้ฮีเตอร์เนี่ยเป่าเข้าไป นะครับเป่าเข้าไป เราเป่าตัว ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่2ตัวนี้เป็นตัวที่1โอเคสลับก่อนนี่ครับก็คือเป่าไปที่ตัว ที่1นะครับอุณหภูมิก็เริ่มขึ้นไปนะครับผม นี่นะเราดูไปทีละตัวก็ได้นะผม เมื่อตัวนี้สูงขึ้นไปอย่างที่เราบอกเราตั้งไว้ที่ 28 เนี่ยมันจะมี diff ค่าอยู่ 2 องศานะครับก็ต้องเริ่มทำงานหลังจาก 30 ขึ้นไป นี่นะผมพอ 30 ปุ๊บ CDU ทำงานเลย เดี๋ยวอาจจะ บังนะเมื่อกี้เรามาดูตัวที่ 2 ก็ได้ ตัวที่ 2 เนี่ยถ้าเกิดมันสูงเกิน set point ก็คือ 30 ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ พอมันเกิน คำสั่ง นะครับ ก็ไปสั่งเปิดคอมเพรสเซอร์หรือ CDU ตัวนี้ก็เริ่มทำงานนะครับผม จ่ายไฟออกไปปุ๊บคำสั่งก็จะมีวิ่งออกไป จากตัวนี้ คำสั่งก็คือตัวนี้ไปสั่งคอมเพรสเซอร์ นี่นะครับก็คือเป็น control เมื่อสักครู่ที่เราให้ดูที่ว่าต้องต่อไปที่ตัว CDU ก็คือตัวนี้ ไฟก็จะออกมาแล้วนะผมทั้งสองตัว นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้สองตัวเลย ก็จะมีไฟวิ่งออกไป นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ย คอมเพรสเซอร์เราทำงาน ครับผมคอมเพรสเซอร์เราทำงานแล้วนะครับสังเกตตัวนี้นะผมคอมเพรสเซอร์ทำงานอุณหภูมิมันก็จะลดลงถูกไหมครับเพราะว่าตัว คอมเพรสเซอร์ของเราเองเนี่ย ก็จะเป็นตัวทำความเย็นออกมา ถ้าเกิดมันต่ำกว่าค่า set point สังเกตว่ามันก็จะตัดคอมเพรสเซอร์ออกเหมือนกันนะครับเป็นแอร์เหมือนแอร์ทั่วไปแต่ว่าเพียงแต่ว่าระบบมันจะซับซ้อนกว่า พวกแอร์บ้านทั่วไปอยู่แล้วนะครับผมมันจะต้องมีพัดลมมีระบบใหญ่ๆเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราให้ดูใหม่ ตัวนี้ คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ทำงาน คอมเพรสเซอร์ตัวที่2ทำงาน นี่นะผมการทำงานของมัน นะครับแล้วก็ถ้าอุณหภูมิเนี่ย มันลดลงนะครับมันทำความเย็นได้มันลดลงปุ๊บก็จะตัด ก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ตู้นี้เนี่ยเอาไปติดตั้งในโชว์รูมรถยนต์นะครับผมโชว์รูมของลูกค้านะครับ เพราะว่าแอร์เนี่ยค่อนข้างตัวใหญ่มากนะครับ ขนาด150,000 BTU 2ตัวนะครับผม ก็คือ 300,000 BTU นะครับโดยรวมนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันถ้าอุณหภูมิมันลดลงเรื่อยๆนะครับ พอลดลงไป ต่ำกว่า set point ที่เราเซตเอาไว้ก็คือ28บวก2ก็เป็น30นะครับถ้ามันต่ำกว่า28ค่าที่เราต้องการ28นะครับมันก็จะตัดนี่ครับคอมเพรสเซอร์หยุดแล้ว นี่ครับมันก็มี gap อยู่2องศาอย่างที่เราบอกเราอยากจะ ตั้งห้องเราเนี่ยให้อยู่ที่22องศาเราก็ต้องตั้งที่20นะครับบวก2ไปในตัวนะครับผมประมาณนี้ การตั้ง diff 2เนี่ยก็คือ ช่วยในเรื่องของไม่ให้คอมเพรสเซอร์ได้กระชากบ่อยๆนะครับไม่งั้นเราตั้งเอาไว้แค่นิดเดียวเนี่ย มันก็จะทำงานบ่อยนะครับก็จะทำให้การเกิดการ กระชากของตัวคอมเพรสเซอร์บ่อยมากนะครับผม นี่นะครับ พออุณหภูมิมันต่ำกว่าที่เรา set point ก็คือ 28 แล้วเนี่ย คำสั่งทุกอย่างก็จะหยุด นะครับผม หยุด คอมเพรสเซอร์ก็จะหยุดไป คราวนี้มาดูในเรื่องของตัว safety ของลูกค้าก็คือถ้าสมมุติว่า ระบบทำงานอยู่ AHU เกิดขัดข้อง overload ขึ้นมาให้ไปตัด นะครับคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนี้กัน ฟังก์ชันนี้ก็ต้องเหมือนเดิมนะครับทำการ เป่าอุณหภูมิให้ ความสูงมันขึ้นไปเยอะๆ นะครับ ตัวนี้สมมติว่าห้องมันร้อนมาก ตอนนี้ห้องมันร้อน ตอนนี้ก็คือ ตัว AHU ทำงานอยู่นะครับขึ้น run อยู่ คอมเพรสเซอร์ทำงาน นะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วเกิด นะครับ AHU เกิดขัดข้อง overload เดี๋ยวเราจะต้องไปหลอก mechanic ข้างในมันนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาทำการหลอก mechanic มัน เราก็จะซูมเข้าไป เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดูนะครับผม ตัวนี้นะครับ เมื่อเราไป หลอกมันว่าตอนนี้ overload เกิดขึ้นกับตัว AHU นะครับ ตัวที่หนึ่งก่อนก็ได้ครับ overload เนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ กระแส มันผิดปกตินะครับผม นี่นะครับก็คือตัวนี้ เดี๋ยวเราจะหลอก นี่นะครับ พอมันเกิด overload ปุ๊บ นะครับผมคำสั่งก็จะวิ่งไปตัด นะครับสังเกต overload ปุ๊บคำสั่งก็จะวิ่งไปตัดตัวคอมเพรสเซอร์ออกเลย นี่นะครับผมตอนนี้เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย เกิดปัญหากับตัว AHU off อยู่ แล้วก็ overload ขึ้นนะครับ มันก็จะไปสั่งตัด คอมเพรสเซอร์ นะครับหรือตัว compressor unit ตัวนี้ก็คือหยุดการทำงานทันที condensing unit นะครับผมก็คือตัวนี้ ตัว CDU หยุดปุ๊บเหมือนกันนะครับ ก็หยุดการทำงานจนกว่าจะมีการมาเคลียร์ overload เช่นเดียวกันครับ ตัวที่ 2 เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับตัวที่ 2 run อยู่ อยู่ๆเกิด overload ขึ้นมานะครับ overload ก็มาเคลียร์หลอก mechanic มัน เหมือนกัน นี่นะครับ ตัวที่2 overload เหมือนกันปุ๊บเป็นยังไงก็คือเหมือนกันเลยนะครับ เกิด overload ทั้งคู่ปุ๊บ ตัด คอมเพรสเซอร์ออก นะครับผม CDU ก็ย่อมาจากcondensing unit นะครับผมก็คือเป็นตัวระบายความร้อนตัวคอม ง่ายๆเลยก็คือคอยล์ร้อนหรือคอมเพรสเซอร์หรืออะไรพวกนี้นะผม ประมาณนี้นะผม คราวนี้เมื่อมันเกิดปัญหาตัวนี้ขึ้น อุณหภูมิเนี่ย นะครับมันก็ไม่สามารถทำงานได้ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ห้องจะร้อนขึ้นเรื่อยๆอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราเดินมาเจอตัวนี้ ขึ้น overload เมื่อไหร่ นะครับให้แจ้งช่างหรือ ทำการแก้ไขเบื้องต้นตรวจสอบ นะครับ AHU ก่อนว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับผมอาจจะ off ไว้ก่อนก็ได้ หรือสามารถมากด ตัวนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเราฉุกเฉินจริงๆ เราสามารถมากด reset ที่ตัว นี้ได้เลยนะครับผมเราปิดตัวนี้นะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้มันจะมีปุ่มสีน้ำเงินกด reset ปุ๊บ ระบบก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม reset 2ตัวไปเลย นี่ ปุ๊บนี่ก็คือการ reset เป็นการ reset ปุ๊บคราวนี้มาดูหน้าตู้ หน้าตู้ตอนนี้ นะครับตัว overload หายไปแล้ว นะครับ overload หายไปแล้วนั่นเอง นะครับแล้วก็ปกติก็จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม นะครับ คราวนี้ก็เป่าเหมือนเดิม นี่นะครับก็คือ คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานได้ปกติเหมือนเดิม นะประมาณนี้นะครับฟังก์ชันการทำงานของตู้ลูกค้า นะครับที่เป็น AHU นะครับเอาไปคุม คอมเพรสเซอร์นะครับสั่งสตาร์ทคอมเพรสเซอร์ต่างหากนะครับผมก็เป็นคำสั่งประมาณนี้ โอเคครับผม วันนี้ก็มาแนะนำนะครับรีวิวแนะนำเพียงเท่านี้นะผมก็คือ อยากสนใจอยาก ให้ออกแบบตู้ control ให้หรือว่า อยากให้ประกอบตู้ให้ยังไงเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ เซ็นเซอร์สาย นะครับอยากได้แบบไหนความยาวเท่าไหร่แจ้งเข้ามาได้เลย ฟังก์ชันอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็บอกได้นะครับสามารถออกแบบได้ตามความต้องการลูกค้านะ ก็ จะต้องมีการคุยคอนเซปต์กันก่อนว่าอยากได้แบบไหนแบบไหนเนี่ย เราก็ได้ดีไซน์ไปให้ ทางบริษัทก็จะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ได้มาตรฐาน นะครับผมมาตรฐานก็อุปกรณ์ทุกตัวเนี่ย มียี่ห้อหมดเลยนะครับผมนั่นคือตัวนี้เป็นของ Schneider นะครับทุกอย่างนะครับหลอดไฟ Schneider นะครับ Selector ก็ Schneider Breaker ABB นะครับผม Phase Protection ก็จะเป็นของ PM นะครับผมตัวนี้นะครับ มาตรฐานทั้งหมดนะครับผม โอเคครับ วันนี้มารีวิวแนะนำ การใช้งานนะครับผมเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้า อาจจะมี ฟังก์ชันอื่นๆ หรือว่าตู้อื่นๆเข้ามาอีกก็จะมาลงไว้ให้ดูในช่อง YouTube อีกนะครับผมสามารถติดตามได้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอถัดไปก็ให้กดกระดิ่งทิ้งเอาไว้ นะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ